สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ ถ่ายคลิปหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยว่าผมไม่สบายนะทุกคน ป่วยนะฮะ ที่เสียงเป็นนี่คือผมไม่สบายเลยนะทุกคน ป่วยจริงๆนะ ก็ ผมต้องพ่นยาสองตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นยาพ่นหอบแบบฉุกเฉินครับที่ ที่ทุกคนเขารู้จักกับที่เขาเคยใช้กันนะอ่ะลักษณะมันเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมอันนี้เป็นสีฟ้าแบบธรรมดา ส่วนตัวนี้กล่องแดงมันคือยาพ่นอะไร มัน เป็นลักษณะเหมือนกันเลย แต่ว่าคนละสีนะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะทุกคน วันนี้เป็นยาพ่นปอดครับ ก็คือ ว่า ช่วงนี้ผมจะไม่ลงคลิปเลยเพราะว่า ผมเป็นปอดติดเชื้อครับ ตัวนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นพอดี เพราะว่า ไอยาตัวเนี้ย มันให้พ่นเช้าเย็นนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นยาพ่นหอบฉุกเฉินเวลามีอาการหอบนะครับผม ก็เหมือนยาตัวนี้ เหมือนเครื่องพ่นตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นยาแบบเครื่องพ่นหอบที่ลงเหมือนพวกโรงพยาบาลที่ใช้กัน แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องใหญ่เลยนะทุกคนอย่างนี้ อันนี้พ่อผมสั่งอันนี้ให้ผมให้คุณพ่อผมซื้อนะฮะ เป็นอย่างนี้ มีหน้ากากพ่นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม เป็นสายแบบนี้ นี่ เครื่องพ่นใหญ่ๆอย่างนี้ เสียบปลั๊กเอา นะผม แล้วออกซิเจนนะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าพ่นครั้งเดียว แล้วก็หายเลย แต่ว่าผมเป็นแล้วผมไม่หายครับ เพราะว่าปอดผมติดเชื้อนะผม เย็นแล้วผมยังไม่ได้พ่นยาเลยนะตอนนี้ ตอนนี้ขอพ่นยาก่อนนะครับ พ่นยาตัวนี้ก่อนนะทุกคน ปิดพัดลมก่อน เห็นไหม พ่นทีเดียวพอ ตัวนี้พ่นแล้วบ้วนปากนะครับผม เพราะว่ามันยามันขมมาก แต่ผมบ้วนปากไปแล้วก่อนบ้วนนะ ก่อนพ่นนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นยาพ่นหอบปกติฮะ ยาเป็นพ่นหอบแบบว่าปกติเลยยี่ห้อนี้นะ ธรรมดาเลยแบบที่ร้านขายยามีขายนะ ตัวนี้ดูยี่ห้อ ร้านขายยา ตัวนี้ร้านขายยามีขาย เห็นไหม ร้านขายยาไม่ขายแต่นี้เป็นของโรงพยาบาลนะ แต่ผมไม่บอกว่าโรงพยาบาลไหนในกล้องไม่เห็นหรอก เพราะว่ากล้องผมมันเบลอ ผมไม่ได้ปรับภาพทุกคน ผมก็ไม่ค่อยช่วงช่วงนี้ร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงทุกคนผมก็จะไม่ถ่ายคลิปนะทุกคนก็ยั้งเลย ผมบอกเอฟผมบอกทีมงานรุ่นพี่ไปแล้วว่าผมไม่ถ่ายคลิปนะพี่ขอยั้งทำงานก่อน หายใจไม่ออกช่วงนี้ มันหายใจไม่ค่อยสะดวกต้องอยู่บ้านหรอก ตรงนี้เราต้องอยู่บ้านรักษาตัวก่อนทุกคน เอาละวันนี้ผมก็จะอัปเดตคลิปเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยจะดีนะทุกคนก็ มันก็ มันพอสมควรนะ สวัสดีกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ง่วงนอนแล้ว ผมพ่นยาผมง่วงนอนมากเลยนะไอ้ตัวสีแดง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม